สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชกรนะคะ วันนี้วันที่ 39 ของการออกกำลังกายของน้องนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ แสงเยอะมาก เพราะว่าวันนี้ออกมาสายนะคะ วันนี้ก็จะ ทำตามระเบียบวินัยนะคะ วินัยในตนเองคนที่ทำตามวินัยนะคะ ก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ของน้องคือ 2 เดือนก็คือ 60 วันนะคะ วันนี้ก้าวเข้ามาสู่วันที่ 39 ของการออกกำลังกายแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรียกว่า 65% ของโครงการโปรเจกต์ที่น้องจะ exercise for healthy นะคะ ก็คือออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ถ้าจะสังเกตให้ดีนะคะ วันนี้น้องก็ นะคะ เสื้อทรงองค์เอวนะคะ ให้ดูเลยว่ามีน้ำมีนวลแล้วก็มี curve นะคะ curve ก็คือส่วนนี้นะคะ มี curve มีส่วนที่ คือออกกำลังกายแล้วมันได้ผลนะคะ ผมยาวสลวยนะคะ ก็จะเสริมความเสน่ห์ความน่ารักนะคะ วันนี้ก็ลืมไม่ได้เครื่องประดับของนิชานะคะ การออกกำลังกายในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ถนนที่มันเป็น ถนนสปายะนะคะ ที่คุณเห็นนะคะ ก็คือ ถนนเรียบถนนดีนะคะ มีตัวของ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มทุกวันนะคะ น้องก็จะพูดอย่างนี้กัน ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ วันหยุดนะคะ หลายๆคนคงยังนอนอยู่บนเตียงอยู่นะคะ น้องก็ดูข่าวแล้ว <laughs> นอนอยู่บนเตียงแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาออกกำลังกายแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาไป ทานกาแฟตอนเช้ากันนะคะ สุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญ จงให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ก่อนนะคะ การที่เราจะออกกำลังกาย มันไม่จำเป็นต้องทำทุกวัน แล้วก็เวลาเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องทำต่อเนื่อง แล้วก็อย่าขาด จะขาดไปวันสองวันก็ยังมานับต่อได้นะคะ เหตุการณ์ต่างๆที่จะทำให้ออกกำลังกายไม่ได้นะ มันก็มีหลายเหตุผลนะคะ วันนี้ก็คือเราจะมาคุยกันเรื่องเหตุผลที่มุมมองของคนที่แตกต่างกัน ทำไมเราจึงทะเลาะกัน ทำไมเราจึงไม่เข้าใจกันในสังคมใช่ไหมคะ เพราะเรามองในมุมที่แตกต่างกันนะคะ เพราะชุดข้อมูลแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เช่นการเมืองนะคะ สีแดงหรือว่าสีเหลืองนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ได้ฟังรายการของคุณ ตอบโจทย์นะคะ ของคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะ ที่มีคุณจตุพร คุณถาวรเสนเนียมนะคะ แล้วก็คุณ โสพลอะไรสักอย่างหนึ่งที่มานะคะ ที่เป็นกปปส.ที่ติดคุกคราวที่แล้วนะคะ จาก 200 กว่าวันนะคะ ในการที่เขา ออกมาทวงความ ยุติธรรมในสังคมก็คือเหตุผลนะคะ เขาบอกว่าความชุดความคิดที่แตกต่างกันนะคะ ในการที่มีคนคนหนึ่งนะคะ เอาเปรียบในสังคมก็คือออกนโยบายที่จะเอาเปรียบประชาชนหรือว่าทุจริตนะคะ อันสองอันนี้นะคะ หนึ่งอันนี้นะคะ มันจะทำให้ยังไงนะคะ การเมืองก็ไม่สงบนิ่งนะคะ คือถ้ามีคนเป็นเทวดาเอาเปรียบคนนะคะ หรือว่าทำผิดคอร์รัปชันแล้วไม่ติดคุกนะคะ ไม่นอนคุกเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่จะเกิด ความไม่พอใจนะคะ ก็คือสังคมตั้งเขา ตอนนี้สังคมนิ่งมากนะคะ เพราะว่ารัฐบาลนี้โกหกหลายอย่างนะคะตบัดสัตว์ไม่รักษาคำพูดและหลายอย่าง อันนี้ไม่ใช่คำพูดน้องนะคะ น้องมาเล่าให้ฟังว่ารายการของคุณสุทธิชัยหยุ่น ซึ่งเป็นนักข่าวในวงการที่ชอบมากเลยนะคะถ้าเขาเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยเขาจะรุ่งมาก นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ยืนอยู่บนความถูกต้องเหตุผลนะคะ หลายๆคนผู้ใหญ่ในวงการการเมืองนะคะ นี่ก็ต้องบอกเลยว่าไม่น่านับถือ เพราะว่า พอถึงเวลาที่จะได้ตำแหน่งได้ยศอำนาจก็ไปเป็นตัวแทนของนายทุนนะคะ แล้วก็ อยากได้ยศอำนาจชื่อเสียง แต่ว่ามันจะไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนนะคะ แต่หลายๆคนที่ไม่ได้เป็นนักการเมืองด้วยซ้ำนะคะ ที่เขาออกมาพูดนะคะ กลับได้รับความชื่นชมจากประชาชน เช่น คุณวิกรม คุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะ นี่ได้เจองานคือได้ไปบ้านของคุณวิกรมที่ถนนเพชรบุรีที่มันเป็นชั้นดาดฟ้านะคะ เป็นการเสวนาท่านทูตวันนั้นนะคะ นี่ก็ได้ไป แล้วก็เจอคุณสุทธิชัยหยุ่น เจอคุณอภิสิทธิ์ เจอคุณ วิกรม นะคะคือคนที่มีชื่อเสียงในเมืองไทย คนที่เป็น brainstorm นะคะ คือเป็นมันสมองของเมืองไทยเนี่ย ก็เขาก็จะมี connection กันระดับหนึ่งนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะ ว่ามันมีการนัดประชุมเรื่องของบ้านเมือง เรื่องของเศรษฐกิจการพูดคุยเสวนาพวกนี้นะคะ ของกลุ่มคนที่เป็นชนชั้นนำของสังคมอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งมันก็จะแบ่งออกไปหลายกลุ่มหลายพวกนะคะ กลุ่มนายทุนหรือว่ากลุ่มคนที่ไม่สามารถมองเห็นความไม่ถูกต้องในสังคมได้นะคะ เพราะฉะนั้นชุดความคิดของคนที่ เรียกว่า ต้องการความยุติธรรมหรือว่าต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วและด้านใดด้านหนึ่งนะคะมีความพอเพียงแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะทำให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมไม่มีความเหลื่อมล้ำในสังคม ซึ่งสำคัญมากนะคะ ซึ่งหลายๆคนจะมีสิ่งนี้เรียกว่าอุดมการณ์นะคะ อุดมการณ์เนี่ยแบ่งเป็นหลายแบบ แต่ว่าอุดมการณ์ทางการเมืองที่พรรคประชาธิปัตย์ที่น้องเคยมาสมัครเนี่ยนะคะ ว่าทำไมถึงมาสมัครพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์มีอุดมการณ์ที่จะทำงานเพื่อสังคมนะคะ ไม่ใช่พรรคของนายทุน หรือว่าคนที่ทำการค้ามานะคะพรรคเพื่อไทยพรรค ภูมิใจไทยนะคะ เป็นพรรคของนายทุน เป็นคนที่ทำการค้ามา แล้วก็คุณคิดว่าคนที่เป็นนักการเมืองที่เขาเข้ามาแบบนี้เขาจะมาทำอะไรคะ อันนี้ก็ให้ดูถนนนะคะ ข้างหลังน้องก็ไม่มีคนน้องก็ให้ดูได้นะคะ พรรคที่ทำแบบนี้นะคะ มันก็จะ เขาเรียกว่าเข้ามาทำนโยบายที่แสวงหาแล้วก็ต่อยอดผลประโยชน์ แล้วก็คนที่มีความรู้ประสบการณ์ควรที่จะเป็นคนที่พูด the right man in the right job เข้ามาทำงาน ซึ่งรัฐบาลนี้นะคะ ทางรายการเขาก็คุยว่าเป็นการตบัดสัตว์และโกหกมากที่สุดในรอบประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยนะคะ ว่าหลายๆคนที่มาเป็นรัฐมนตรีไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะมานั่งเป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำบางคนนะคะ เช่นคุณสุทินนะคะ ไปนั่งกลาโหมอย่างนี้นะคะ ก็ คุณคิดว่าถ้าเป็นความเป็นจริงถ้าคุณมีมันสมองหรือว่า make sense ในเรื่องของเหตุผล คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ไหมคะสำหรับคนที่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลแห่งชาติที่ คือมันเป็นจุดเริ่มต้นอ่ะมันก็ต้องมีในส่วนของคนที่คิดต่างนะคะ แต่ว่า ท้ายที่สุดเนี่ย เรามองดูเราเป็นสังคมที่มีการศึกษาแล้วนะคะ เราก็รู้แล้วล่ะว่าใครเป็นคนดีใครเป็นคนไม่ดีใครเห็นแก่ยศอำนาจนะคะ ใครยอมตบัดสัตว์นะคะ เพื่อที่จะได้อำนาจตำแหน่งนั้นมาเพื่อให้ตัวเองชนะ เรียกว่ายอมทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ตนเองชนะเกมคือการทำแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเขากำลังคุยกันว่าประชาชนเนี่ยทั้งที่รัฐบาลตบัดสัตว์แล้วก็เอาคนที่เป็นรัฐมนตรีที่ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งมานั่งทำไมนะคะประชาชนถึงเงียบจัง ซึ่งคุณสุทธิชัยหยุ่นก็พูดออกมาน่าสนใจมากว่ามันเป็นการตั้งเค้าของความไม่พึงพอใจของสังคมนะคะว่า สิ่งนี้มันไม่ถูกต้อง นะคะสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกใจมันไม่ใช่คนที่ประชาชนเลือกมา เรียกว่าถ้าเป็นการเล่นเตะบอลก็ แพ้กรรมการเข้าข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะก้าวไกลก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งก้าวไกลเนี่ยเป็นการคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยพูดได้น่าสนใจว่าก้าวไกลชนะมาจากการหย่อนบัตรของประชาชนนะคะ คือเสียงที่แท้จริงของประชาชน ไม่ใช่โพลที่แอบไปทำกัน ซึ่งอันนี้น้องเห็นด้วย ถึงแม้ว่าน้องจะอยู่พรรคประชาธิปัตย์นะคะ แต่ว่าอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลเหมือนเป็นตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ ที่ต่อสู้เพื่อสังคมแล้วก็ คือถ้าไม่มี112นะคะพรรคก้าวไกลจะไปได้ไกลมากนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ผลตั้งเขามาแล้วความไม่พึงพอใจในสังคมนะคะ คนที่ มีอำนาจอยู่ใช้อำนาจค่าเหลืองหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย ตอนนี้ประชาชนนิ่งเงียบเศรษฐกิจไม่ดี บริษัทของคุณแอร์จักรพงศ์ ก็แทบจะล้มละลายหลาย ๆ อย่างเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ซึ่งเป็นมาก มันน่ากลัวมากที่น้องมาพูดนี้ก็คือรายการนี้มันเป็นรายการของคนที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์มีความคิดทางการเมืองตกผลึก ซึ่งเป็น4คนที่เป็นมันสมองของแผ่นดินนี้นะคะ เป็นรัฐมนตรีเป็นระดับคนที่ไปเรียนต่างประเทศมา คนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยเป็นหลักเลย คุณจตุพรเนี่ยเป็นหลักเลย คือเรียกว่าเป็นแม่หมอทางการเมืองพูดอะไรก็ถูกเดาอะไรก็ถูก เพราะฉะนั้นถ้าคุณจตุพรเตือนอะไรขึ้นมานะคะ ควรฟัง นะคะ แล้วก็หลาย ๆ คนผู้ใหญ่หลาย ๆ คนที่น้องรู้จักเคารพนับถือนะคะ การเข้ามาซึ่งอำนาจซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ คุณก็จะได้รับผลกรรมนั้นนะคะ ซึ่งน้องก็อยากให้คุณนะคะ พึงระวังตัวไว้นะคะ การเข้าไปสู่อำนาจแต่ว่าเข้าไปทำประโยชน์ให้ประชาชน หรือว่า คือคนเขาดูออกอะค่ะว่าอะไรคือไก่อะไรคือไข่อะไรคือดีอะไรคือชั่วแยกแยะได้ ดังนั้นนะคะ สมัยนี้นะคุณจะเห็นว่าความเงียบเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่น่ากลัวนะคะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดทางการเมืองก็คือความเงียบที่ประชาชน ไม่พูดไม่แสดงออกนะคะ เพราะว่าเขากลัวกฎหมายต่างๆที่กำลังที่จะทำลายเขานะคะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นคลื่นใต้น้ำอยู่ อันนี้ไม่ใช่คำพูดน้องนะคะ เป็นคำพูดของคุณจตุพรแล้วก็คุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะ คุณถาวรเสเนียม เพราะฉะนั้นรายการตอบโจทย์นะคะ คุณเข้าไปดูได้แล้วคุณจะฉลาดขึ้น แล้วก็จะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองนะคะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ การเมืองเป็นเรื่องของทุกคน แล้วก็ ชุดมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ จะทำให้